นี่พี่น้อง ข้าวแลง คือบ่ โอ้ บ่ถืก แหแล้วบ่นี่ โอ้ ว้าย สิบ่ออกจากนั่นซะบ่ครับ สิบ่ออกจากหม้อนึ่งซะบ่
ประเภทปลานิล
นี่ละวิธีบ้านๆ คือได้ยินเสียงหมอลำ
หมอลำมาแล้ว
หมอลำมาแล้วพี่น้อง หมอลำขี่รถไฟฟ้ามาแล้ว ครับพ่อ โอ้ หมอลำมา เอาข้าวมาส่งด้วยนี่ครับ เอาถ่านมาส่ง
ไป อันนี้ข้าวนี่ นี่ข้าวนี่ เขาไปนึ่งเอา
ถ่านมาส่ง เอาข้าวมาส่ง ขอบคุณครับพ่อ
เอาได้นี่ นี่หวดมานี่ อันหวดนั่นน่ะมา
หวดพร้อม
นี่นั่น
โอ้
โอ้ย นี่นะหำหวด
ครับ
หวดมันจะกำหวดมัน
มาแต่ห้วยหวดพุ้นบ่ครับนี่ หวดนี่
ฮะ
หวด
แล้วล่ะเอาหวดลง
โว้ ปลาตัวนี้มันออกจากหม้อนึ่งไปไสล่ะพ่อ โอ้ อยู่นี่ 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 อยู่นี่
ใช่ล่ะ
<laughs> ยังอยู่ ยังอยู่
โอ้โห
โอ้ ยังอยู่ ยังอยู่
เอาอะไรไปเถอะ
โอ้
นั่นน่ะราคานาฬิกาเรือนละ 5,000
โอ้ เขามีเงินให้อันนี้
เอาไปรู้
ใช่ล่ะ ใช่ล่ะ
G-Shock นะ
ฮะ
โอ้
G-Shock เนี่ย นี่ นี่ นี่
G-Shock โอ้ นาฬิกา G-Shock เอาหวดมาหนึ่ง
เอาไปจำนำ
สองหวด
บ่จำนำแล้ว บ่มี
ของ
พี่น้อง แห้งแล้ว G-Shock เอาไปเขียน
มันก็ใส่ได้เด้ มันตั้งบ่ได้
เอาไปเขียนกระดานก็ได้เด้อนาฬิกา
ว้าย
G-Shock
โอ้
ร้อนเร็วแท้
โอ้ย เอาคอจะมาให้น้องแมว
เอ้า หลุดล่ะ โอ้ย
โอ้
ขนมปังมัน
นาฬิกาเรือมามาครับ หมอลำเพ็ญแสงจันทร์ไปแล้ว ปั่นเหยื่อ
สู้คนแมวได้บ่เนาะ
ปลากรุงเทพฯบ่ ปลาฝรั่ง โอ้ ให้มันกินก่อนจั่งดึงก็ได้
เอาว่าพอๆ แล้วนะ เอาแมว
โอ้
เดี๋ยวมาส่งเครือข่าย
รุดอีกละ
รุดอีกละ โอ้ สิคือบ่นี่ เอาข้าวเหนียวใส่บาดนี่ ดึงไปแล้ว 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 หลุด
ตั้งเด้อล่ะ บุปผาดอกกาม แต่มางามกระดอกข้อหมอนเมืองลง ตาแตกวงงามเมื่อเดือนสาม ถ้ามางามเลือตาเล่นคนทั้งขาย เป็นเพชรใบแกน
โอ้ หลุดเนาะ หลุด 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 หลุด